ไหนๆก็ไหนๆวันนี้พี่ก็จะมาเปิดคลังปืนของ ไอ ดี นี้ให้ดูกันละกันนะครับผมเอ้ยจริงๆเนี่ยพี่มีชุดคอบบ้าด้วยนะเออแต่ว่าพี่ไม่อยากจะคุยอะนะ ขอคุย
พี่ไปกินขิงที่ไหนมาวะเนี่ย
<laughs> พี่เนี่ยไม่มีขิงแต่พี่เนี่ยมีปิ๊งในใจเสมอนะ สวัสดีทุกคน <coughs> ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง InsaniaCH ครับผมเพื่อนๆครับ <coughs> วันนี้ก็อยู่กันในเกม FreeFire นะครับน้องๆเฮ้ยเฮ้ เฮ้เอ้า What the fuck? ซึ่งเพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับนี่ครับผมเพื่อนๆครับดูหมัดครับผมหมัดคอปบ้าครับผมเนี่ยก็ไปจัดมาแล้วแล้วก็ไปจัดเอ่อวอลเลอร์พาร์ทนะครับผมบอกเลยว่าจัดเต็มมากนะครับคือผมเนี่ยนะครับซื้อเลื่อนขั้นแบบจัดเต็มเลยนะครับผมก็คือแบบ คนมันหล่อเท่ครับน้องๆเออก็คิดดูละกันนะครับผมก็ดูดิครับมีทุก skin ปืนนะครับ ไหนๆก็ไหนๆวันนี้พี่ก็จะมาเปิดคลังปืนของ ไอ ดี นี้ให้ดูกันละกันนะครับผมอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าไม่ใช่ ไอ ดี ผมนะครับผมคือ ไอ ดี นี้เนี่ยเป็น ไอ ดี ของน้องดรีมเมอร์นะครับผมซึ่งน้องดรีมเนี่ยก็คือเปย์หนักจัดเต็มตลอดนะครับผมก็คือผมเนี่ยก็คอยใช้เงินส่วนน้องดรีมก็เป็นคนเติมนะครับผมอะไรกันวะเนี่ยทุกคนนี่นะครับผมมาดูกันเลยครับผมมาดูกันที่แต่งตัวครับผมมาดูกันที่แต่งตัวครับนี่ครับทุกคนคือแบบมีหัวคอปป้าด้วยนะคือแบบมีชุดเซ็ตมีอะไรแบบจัดเต็มมาดูดิทุกคนแบบของลงของแรคือแบบมีเยอะมากนะครับผมเพื่อนๆนะดูหน้ากากกันหน่อยดีกว่านี่มีหมวกคาบุกิด้วยนะครับผมเพื่อนๆดูดิไม่ธรรมดานะครับทุกคนดูดิอือโอ้โหคือรวยอ่ะบอกเลยว่ารวยนะคือแบบว่าจัดเต็มจริงๆนะครับผมนี่คือแบบคือส่วนตัวเนี่ยน้องดีเขาจะเล่นแต่แบบชุดผู้หญิงนะครับเพื่อนๆแต่ว่าแบบชุดผู้ชายเขาก็มีเยอะเหมือนกันนะเออแบบเติมไปนี่น่าจะเป็นหลักแสนนะครับผมหลักแสนอยู่แล้วอ่ะไอดีเนี้ยดูแค่เพชรก็ปาไปสี่หมื่นเพชรแล้วเพื่อนๆจริงๆอะมันเป็นแสนเพชรเลยนะเออแล้วผมใช้หมดนะครับผมเพื่อนๆนะเออก็เหลือเท่านี้แหละนะครับเดี๋ยวพี่จะโชว์อะไรให้น้องๆดูนะครับผมวันนี้นะครับผมเพื่อนๆคือทาง FreeFire เนี่ยก็มีรถใหม่มาใช่ป่ะซึ่งมันเป็นรถสปอร์ตไว้เพื่อนๆนะครับคือมันเป็นรถสปอร์ตรุ่นลายคอบบ้าครับนี่เป็นไงเพื่อนๆโอ้โหผมไปจัดมาแล้วบอกเลย
A few moments later.
วันนี้ครับผมก็ จะมารีวิวรถให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วกันนะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยผมก็ได้อยากจะเล่นกับสาวไงเออทุกคนวันนี้ผมก็อยากจะเล่นกับสาวอะนะน้องๆนะก็ มีใคร on อยู่บ้างเนี่ยอุ้ย มีใคร on อยู่บ้างนะมีปิ๊งเหรอปิ๊งนี่ใครใครอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเราลองเชิญนี่ว่าเดี๋ยวลองลองเชิญนี่ว่าเดี๋ยวลองเชิญนี่ว่าเฮ้ยมาแล้วทุกคนโอ้ยสาวเฮ้ยเขาเปิดไมค์ด้วย
สวัสดีครับ
เฮ้ยเขาเปิดไมค์ด้วยสวัสดีครับผม อ่าก็วันนี้เราก็อยู่กับน้องปุ้งปิ๊งนะครับผมทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าเป็นไงครับเท่ไหมครับโอ้โหดูดิครับอืม
พี่ทำไมต้องขิงด้วยอ่ะ
วันนี้ก็พี่หล่อรวยอะครับน้องๆคือต้องบอกว่าผมเขินน้องปุ้งปิ๊งนะครับคือผมเนี่ยเป็น เอฟ ซี น้องปุ้งปิ๊งมาตั้งแต่เกิดนะครับผมอืมตั้งแต่อยู่ในท้องแม่เลยจริงทุกคนนะครับผมเขินมากนะครับผมคือแบบการที่ผมจะได้อยู่กับน้องปุ้งปิ๊งเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบโอ้ยเขินนะครับทุกคนพี่เพิ่งซื้อรถมาใหม่อ่ะอืมพี่เพิ่งซื้อรถมาใหม่เอ้ยอืม
ซุปเปอร์คาร์เหรอพี่
เอ้ยซุปเปอร์คาร์อะไรอีแตน จุด drop รถมันอยู่ตรงไหนอะครับน้องปุ้งปิ๊งพี่รบกวนน้องปุ้งปิ๊งพาไปด้วย
อ๋อโพชิโร่ค่ะ โพชิโร่พี่โพชิโร่ป่ะป่ะป่ะ
โพชินกเหรอครับผมอืมจัดไปเลยครับ เอ้ <coughs> ยเอ้ยมันมีคนนะระวังนะปุ้งปิ๊ง
มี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 
เฮ้ยโอ้
ไหนไหนโชว์ซิโชว์ซิ
อ้ำอ้ำ
อุ้ย
อ้ำ
ไอ้เท่เหมือนกันนะเนี่ย
อืมยังไงครับโอ้โหเท่ปะเราไป
เท่เท่พี่
เราไปนั่งรถเล่นกันดีกว่านะปืนเปิดไม่ต้องเก็บนะครับผมทุกคนอ๋อ
มือเปล่ามือเปล่า
เอาละครับผมน้องปุ้งปิ๊งพี่ไม่เจออะไรเลยครับจังหวะนี้ แม้แต่ปืนลูกซองก็ไม่มีครับ
จริง ไปแล้ว
เกลือชิบหาย
ทิ้งรถ โอ้โห ทิ้งรถแบบไม่คิดชีวิตเลยนะ
เอ้ยรถเนี่ยหาใหม่เมื่อเมื่อไหร่ก็หาได้ครับพี่รวยครับวิ่งแล้วปุ้งปิ๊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 งปุ้งปิ๊งไปแล้วไปแล้ว
เออไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วจ้า ไม่มีรถเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝากมันไว้ก่อนเดี๋ยวฝากไว้ก่อนเดี๋ยวฝากไว้ก่อน อืม เฮ้ย นี่เลย ชีวิตมีแค่เราสองคน
ด้วยนะเปิดประทุนด้วยนะล็อกรถชิว
เออแน่นอนนะครับดูการขับรถของพี่ซะก่อนโอ้โหเป็นไง
ๆยังไง
นี
อือ่หือชนไป
ชนขอบยางชนขอบยางครับชนขอบยางนี่ตั้งใจครับตั้งใจชนครับผมอืมพอดีว่าพี่เนี่ยกำลังหาเรื่องเปลี่ยนสเกิร์ตหน้าใหม่นะครับอืม
ชนไปหนึ่งที อ๋อ อ๋อแบบหาเรื่องชาตังว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่คือแบบเงินมันเยอะเกินอ่ะน้อง
อืม
ๆว่าแต่เอ้ยจริงๆเนี่ยพี่มีชุดคอบบ้าด้วยนะเออแต่ว่าพี่ไม่อยากจะคุยอะนะอืม ขอคุย
พี่ไปกินขิงที่ไหนมาวะเนี่ย
<laughs> อ่าพี่พี่เนี่ยไม่มีขิงแต่พี่เนี่ยมีปิ๊งในใจเสมอนะ
เอ้ย
คือพี่เนี่ยจะกลับไทยครับพี่จะกลับไทยแล้วเพราะว่าไทยอยู่ที่เจอครับ
โอ้โหเธออยู่ที่ใจ อื้อหือ เอาดี
โอ้โห ไงครับก็เอาดีครับโอ้โหมุกนี้ผมไปจีบสาวมาเยอะ มุกนี้ผมจีบสาวมาเยอะครับทุกคน เอ้ยอันนี้คือกล่องอะไรอ่ะเมื่อกี้
ๆเออมันเป็นกล่องแบบกล่องเงินพี่ปะเนี่ยที่มันตกมาเนี่ยฮะ
เฮ้ยกล่องเงินกล่องทองเหรอจ๊ะเนี่ยเออน้องปุ๊กปิ๊งครับดูดูนี่ครับน้องปุ๊กปิ๊งเดี๋ยวพี่ไม่อยากจะโชว์อะไรนะ
ไหนนะครับนะครับ
นี่ครับนี่ครับ อ้ำอ้าว เอ เค ทำไม skin นี้วะ เอ้ย
ไม่ได้ใส่ skin เหรอเฮ้ยใส่นะ
เอ้ยลืมลืมใส่ถึงถึงแม้ไม่มี skin แต่พี่ก็มีมังกรนะจ๊ะเออ
เอ ไปแซดรถชิวๆกันดีกว่า
เออเราไปแซะรถชิวๆกันดีกว่าทุกคน นี่ครับอืมโหรถไม่ฝุ่ง
นั่งตำรวจก็ขับไต่เขากัน
<laughs> คือรถมอเตอร์ไซค์เอออันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอันนี้ airdrop ครับ
เฮ้ย เฮ้ยเจอ เอ ดับเบิลยู เอ้ย เอ ส วี ดี ครับทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ S S V D พี่ S V D
ไปเลยครับ เฮ้ย เอส วี ดี
ส่วนตัวป่ะพี่เหลืองๆเนี่ยข้างบนเนี่ย
อ๋อใช่ครับเออพอดีว่าเออ เอา <laughs> เครื่องบินส่วนตัว
อ่ะ
เครื่องบินส่วนตัวครับเครื่องบินส่วนตัวครับก็จ้างมาเลยครับผมบริการคุ้มกันรถครับเอาพี่ว่าเราไปหายิงคนกันดีกว่าเราต้องโชว์หน่อยแหละเราต้องโชว์หน่อยแหละ
อ่า ใช่พี่ต้องโชว์คนทั้งแมปพี่
ใช่เราต้องโชว์คนทั้งแบบ นี่ครับทุกคนครับลุยดีครับ คือมันอยู่ตรงไหนนะน้องปุ๊กปิ๊งว่ามันอยู่ไหนกัน
เอ้ยปิงว่ามันน่าจะอยู่โรงงานปะต้องไปดูทุกเมืองเลยพี่
โรงงานเลยใช่ไหมได้เลยคือพี่ก็เป็นเจ้าของบริษัทโรงงานเอ่อเนี่ยแหละครับผมคือธรรมดาครับธรรมดา คือเมืองนี้พี่คุมครับอันนี้คือโรงงาน
อืมโรงงานอะไร
มะม่วงคอร์ปอเรชั่นครับผลิตมะม่วงสวนครัวครับ
เอ้ย
อืมแน่นอนครับไม่มีครับไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าพี่ว่ามันน่าจะอยู่พีคนะครับผม
ใช่ใช่พี่น่าน่าจะตรงนั้น
จากการคาดเดาของโค้ชเนี่ย <coughs> ผมก็ไม่อยากจะขิงครับผมก็เป็นโค้ชนะครับผมโค้ชส่วนลดอะไรอย่างนี้
อ๋อ
อืมครับผมโค้ชส่วนลด
นึกว่าโค้ชทีม
เอ้ยเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงปืน
ยังไงอุ้ยจะเข้าโค้งได้หรือไม่เอ้ยอยากสวยเลยอ่ะ
อื ม ก็ธรรมดาครับผมนี่คือโดมินิกโทเรโต้ครับผมโอ้โหยังไงคือเกม FreeFire เนี่ยนะครับผม ต้องบอกว่ายังไม่ได้ยิงใครเลยครับผมขับมานานมากเฮ้ยนี่ไงเฮ้ยเนี่ย
กว่าจะขี่พี่มันคอน แตก
แตก
มาพี่เก็บของเลย
เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยปุยอุ้ยอุ้ยอุ้ยปุ๊กปิ๊งปุ๊กปิ๊ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจากไหนวะ เอ้า ข้างหน้า
เมื่อกี้เราก็เล่นกันใน rank Grand นะครับผมแปดพัน แปดพันแต้มอะครับอืมก็เลยมันตึงนิดนึงนะครับ damage ก็จะแบบว่าสามร้อยอะครับทุกคน <laughs> ไม่นะแต่ไม่เป็นไรครับผมก็ได้โชว์ skin ให้น้องปูปิงได้ดูไปแล้วครับว่าผมเนี่ย ของจริงโอ้วันนี้พี่ก็ขอบคุณน้องปูปิงมากเลยนะที่แบบว่ามานั่งรถกับพี่แบบชิวๆอะนะน้องๆนะอืม
โอเค ยินดีเลยค่ะพี่
ครับผม ยินดีครับเดี๋ยวพี่ขอตัวไปแบบว่าไป มอสาวก่อนนะครับ
<laughs> โอเคเลยพี่
โอเคครับผมไปแล้วครับโอเคครับผมเพื่อนๆครับก็คือแบบวันนี้พี่ก็มาโชว์หล่อโชว์เท่คือแบบไม่ได้ตั้งใจจะมาเล่นยิงปืนยิงปืนอะไรนะเออใช่เขายิงปืนกันสมัยเนี้ยเขาใช้กับเทคนิคการจีบสาวทุกคนเออ นะครับผมก็อยากแบบหล่อเท่อย่างนี้ก็ไปจัดกันมานะน้องๆนะเออโอเคครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผมก็คนฝากคนละหนึ่งไลค์นะครับผมแล้วก็ช่วยกดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะแล้วก็อย่าลืมไปติดตามเพจ YouTube นะครับผม channel น้องปุ้งปิ๊งกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะเออนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะ channel น้องปุ้งปิ๊งนะครับอย่าลืมไปติดตามกันนะทุกคนโอเคครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ